สวัสดีครับ ผมชื่อนายวัชระพงษ์ แสงตะวัน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4 เลขที่3ครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในเรื่องของโมเดลเซลล์สัตว์ครับ โดยองค์ประกอบต่างๆ และหน้าที่ของแต่ละส่วนภายในเซลล์มีดังนี้ครับ จุดที่เป็นแท่งดินน้ำมันนะครับที่ทับกันอยู่มีชื่อเรียกว่าเซนทริโอลครับ มีหน้าที่สร้าง spindle fiber ซึ่งช่วยในกระบวนการการแบ่งเซลล์ครับ ส่วนต่อไปครับ จุดที่เป็นเชือกสีตรงนี้ครับ มีชื่อเรียกว่า smooth endoplasmic reticulum ครับ มีหน้าที่สร้างไขมันและกำจัดสารพิษครับ ต่อไปครับ เป็นจุดที่เป็นร่างแหสีฟ้ากับสีส้มนะครับ มีชื่อเรียกว่า rough endoplasmic reticulum ครับ มีหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนเพื่อส่งออกนอกเซลล์ครับ ต่อไปนะครับ จุดนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าแวคิวโอลครับ มีหน้าที่คือเป็นแหล่งสารอาหารภายในเซลล์ครับ จุดต่อไปครับ คือจุดที่เป็นก้อนดินน้ำมันขนาดเล็กที่อยู่ติดกับแวคิวโอลมีชื่อเรียกว่าไลโซโซมครับ มีหน้าที่ย่อยสารบางอย่างภายในเซลล์ครับ จุดต่อไปครับ จุดนี้มีชื่อเรียกว่าไมโทคอนเดรียนะครับ มีหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์โดยกระบวนการหายใจระดับเซลล์นะครับ จุดต่อไปที่เป็นแท่งดินน้ำมันทรงกระบอกนะครับ มีชื่อเรียกว่าไมโครทูบูลครับ เป็นโครงสร้างเซนทริโอลแล้วก็ basal body ครับ มีหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของออร์แกเนลต่างๆนะครับ จุดต่อไปครับ จุดนี้มีชื่อเรียกว่าไซโทพลาซึมครับ เป็นส่วนที่ล้อมรอบนิวเคลียสอยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ครับ ประกอบด้วยไซโทซอลและออร์แกเนลครับ ต่อไปนะครับ จุดนี้มีชื่อเรียกว่า cell membrane ครับ คือเป็นจุดที่ห่อหุ้มส่วนต่างๆของเซลล์นะครับ แล้วก็มีหน้าที่ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกเซลล์ครับ โดยมีคุณสมบัตินะครับ เป็นเยื่อเลือกผ่านครับ จุดต่อไปครับ จุดนี้มีชื่อเรียกว่า nuclear pore ครับ มีหน้าที่เป็นทางผ่านของสารต่างๆ ระหว่างไซโทพลาซึมกับนิวเคลียสครับ จุดต่อไปครับ จุดนี้คือที่เป็นเส้นสีดำๆนะครับ มีชื่อเรียกว่าโครมาตินครับ มีหน้าที่เป็นสารพันธุกรรมประกอบด้วยโปรตีนแล้วก็ DNA นะครับ จุดต่อไปครับ จุดนี้คือโฟมสีแดงที่อยู่ตรงกลางนะครับ มีชื่อเรียกว่านิวคลีโอลัสครับ มีหน้าที่สังเคราะห์ไรโบโซมครับ จุดต่อไปนะครับ นิวเคลียสครับ มีหน้าที่ควบคุมกิจกรรมทุกอย่างภายในเซลล์นะครับ จุดต่อไปครับที่เป็นร่างแหนะครับ ดินน้ำมันสีแดงครับ มีชื่อเรียกว่า Golgi body ครับ มีหน้าที่นะครับ ดัดแปลงและส่งออกสารครับ จุดต่อไปนะครับเป็นจุดดำๆนะครับ เล็กๆ ทั่วในโมเดลเซลล์เลยนะครับ ก็คือไรโบโซมครับ มีหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนครับ ครับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ